ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ วันนี้วัน อังคารที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมอยู่ที่พรรคเพื่อไทยนะครับ มาดูบรรยากาศ
พี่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 ตุธรรมคนสองท่านครับ
มาดูบรรยากาศนะครับ ที่นายกทักษิณกำลังจะเดินทางครับ นี่คือที่พรรคเพื่อไทยนะครับ ผู้สื่อข่าวรอกันเพียบเลย นี่นะครับ ก็ตอนนี้เราจะเห็น คนที่จะสามารถขึ้นไปได้นี่ก็จะต้องเป็นสสเท่านั้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กองทัพนักข่าว กองทัพนักข่าวนะครับ ที่เดินทางมา คนที่จะขึ้นไปได้นะครับ พาชมพาชมบรรยากาศนะครับ อันนี้บริเวณหน้าพรรค เพื่อไทยที่ เพชรบุรีตัดใหม่นะครับ นี่มีพี่น้องเสื้อแดงนะครับ ก็ เดินทางมารอพบ ที่ผมพา ไปดูบริเวณ ด้านนอกพรรคนะครับ ก็จะมีตำรวจ มาด้วยพี่น้องเสื้อแดง นั่งรอกันอยู่ นั่งรอกันอยู่ ก็ยังไม่รู้นะครับว่า ท่านทักษิณจะเดินทางมา กี่โมงนะครับ ไม่รู้นะครับ แต่เท่าที่ผมดูนี้ก็บรรดาสสก็ทยอยเดินทางมา นี่ครับคึกคักเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทยอยกันเข้ามานะครับ ผู้สื่อข่าว บี บี ซี เลิฟนายกทักษิณ Forever รักตลอดไป มี ติ๊งแลบนะครับ นี่ฮะช็อกมิ้นเกิดขึ้นที่นี่ ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้ภายใน ห้องสมุดที่พรรคเพื่อไทยนะครับ บรรดาแฟนคลับ เอฟ ซี นายกทักษิณ ก็มารออยู่ นี่ครับคึกคักเป็นอย่างยิ่งนะครับ ขึ้นไปไม่ได้นะครับ ขึ้นไปไม่ได้ นี่ครับพรรคเพื่อ เมื่อกี้ผมเห็นคณะ โฆษกของพรรคเพื่อไทยนะครับอยู่ห้องข้างหลัง เขาก็เดินทางมาถึงแล้ว อ่ะดูบรรยากาศต่อ สดจาก พรรคเพื่อไทยนะครับ มีห้องผู้สื่อข่าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คุณดุ๊กเดนุพล
วันนี้มารอ
คุณกัน ไม่รู้มีอะไรแถลงข่าวนะครับอ่าเราโฆษกพรรคสสชนิน
แถลงก่อนใช่ไหม นักข่าวอยู่ข้างนอกหมดเลยฮะ
คุณเคสามถุยเคสามถุย เก้าอสมทนะครับ สองท่านนักข่าวรออยู่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นจุด ตรงนี้จะเป็นจุดที่ ท่านนายกทักษิณจะขึ้นใหม่นะครับ ก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่าท่านจะเดินทางมากี่โมงนะครับ เห็นเมื่อไหร่ เห็นเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
ถึงว่าบอกว่าแถลง
ทำไมผมผัวผมยุ่งนะสวัสดีพี่
ไม่ พี่ไม่ใส่ใจ
นะ มากับคุณอาสุธรรมอ่ะ
เอาอาหารไปให้ นายข้างบนชั้นหก อายุ
พี่แก แกมากี่โมงอ่ะ
ท่านผม สองสองบ่ายสอง
บ่ายสอง บ่ายสองนะครับบ่ายสองโอ้ยอีกชั่วโมงกว่า อีกชั่วโมงกว่าคนที่ขึ้นไปได้สสอย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืม ผู้ติดตามไม่ได้เลยนะผู้ติดตามไม่ได้เลยนะครับ ผู้ติดตามไม่ได้ วันนี้สตริกมาก จริงๆ จริงๆการ์ด การ์ดเอ่อ security นี่ก็คุ้นเคยกันนะ พี่สายันแต่ว่าวันนี้ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ นี่ฮะ โอ้โห ก็ยังมีเวลาอีกนะฮะ เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า
ตัวกลางใช่ไหม ลิฟต์ตัวแรกพี่
ไปหาอะไรทานดีกว่านะครับโอ้โหอีกสักพักหนึ่งล่ะ เอ๊ะคุณเต้มดแดง นี่พ่อแม่พี่น้องก็มารอนะครับ ทักษิณ ชินวัตรนายกในดวงใจ มีบรรยากาศพรรคเพื่อไทยนะครับ นี่เลยแต่ว่า กำหนดการบ่ายสอง เดี๋ยวผมไปหาอะไรทานก่อนดีกว่าโอเค ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับเดี๋ยวมาไลฟ์กันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ